มาทุกครับวันนี้จะพาดีวิวกันล้วผาแล้วมีที่ล่ะเออนเอะนี่ใคเดี๋ยโอ้เด็กกนแล้เอนแล้วจะแบบนี่มันชาวโลกกันไ่ไม่ไม่ม ดฟิลปเตรงนี้มันดี๋ยวหน้าหมอฮะหน้าหมอฮะหน้าเส้ยได้หมอฮะไม่เสียได้เหรอตรงนี้ตรงตูดเดี๋ยวก่อนตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยอ๋อแมวตรงนี้เนาะตรงหงตูดเนาะไม่เสียได้เหรอตูดมาละมางาม ตัวห้ามมันเพื่อติดห้องค่ะงี้เขาฟ้องอาจารย์เขาเพียงไงเขาชอบวะเออเอาเก็บไว้โอ้โหก็ไม่นิ่อยู่แต่นิ่อยู่พุเอาไหมเดี <t karaoke> ๋ยวแมวก็แม่เขใจโอ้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  เรียนรู้แว่าเรียนู้ย้แต่ว่าจะกนี้เยไม่ั่อทไจะการต่อไม่ก่อนไม่ก่อนขอใช้กระต้หน่อยไหมทำตัดอีกแล้วพอพอปานสมองไม่ได้เหรอไม่ได้ไอ้แจ่นใหญ่นี่คืออาจารย์ใหญ่ของเราเสวยมากเลย โอ้ยปี๊ยสะโพกปี่ยสะพกนะโฟงปียสะพกอ่ายุงนันนัีบ้าออเฮ้ยขยายยงแล้ว